คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กับน้องมุกเหมือนเดิมเลย คุณผู้ชมวันนี้เราพาทุกคนมาเล่นเกมนี้ Way of the Qilin หรือเกมกิเลนนั่นเองนะคุณผู้ชม วันนี้พกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน จัดเลยไหม จัดเลยแล้วกันเนาะ ซื้อ free spin กันที่ เจ็ดพันห้าร้อย เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม รอไปลุ้นในเกมกันดูนะว่าเกมเนี้ยแบบ เราจะได้ตัวคูณหรือหมุนฟรีอะไรอย่างเงี้ยเยอะกันมากแค่ไหนเนาะ มาพร้อมกันอีกตัว โอ้โห คุณผู้ชม เราได้ free spin ห้าตัวคือมาทุกแถวเลยอะ โอ้โห โอ้โห free spin เยอะมากคุณผู้ชม ตัวคูณไม่เยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มใน free game สิบห้า free spin โอ้โห เยอะมากนะคุณผู้ชม เอานี่บวกอีกหนึ่งเหรอ มา คูณเรื่อยๆเลยอะ เป็นวายมาอย่างนั้นเลย โอ้โห สุดสุด สุด คิวมาแถวแรก เออ อย่างนั้น โอ้โห เชียร์อะไรได้แบบนั้นเลยคุณผู้ชม ดูตอนนี้คูณเจ็ด คูณเก้าแล้วนะ คูณเก้าแล้ว รางวัลก้อนโตไปเลยจ้า เข้ามาก็แบบเอาเลย โอ้โห เข้ามาก็เล่นเลยนะ มาคุณผู้ชมรอบนี้บวกมา สองพันแปดร้อยสี่สิบ อืม อือหือ บวกอีกหนึ่ง free spin มา ตัวเจ โอ้โห ขาดแถวแรกอะ ขาดแบบผุผุโผล่โผล่อ่ะ ไปเจเลย ผักกาด โอ้โห มันน่าจะเป็นผักกาดด้วยคุณผู้ชม มันเหมือนผักกาดอะ <laughs> น่าจะ มาเคแถวสอง เคเถอะ เปลี่ยน โอ้โห เสียดาย อ่ะ เป็นเจมา ไม่เป็นไร ขอเคมาอีกหนึ่งมา โอ้โห เออ นี่เป็น วาย ได้อยู่ เคไปเลยทีนี้ โอ้โห แตกแบบทั้งแผง โอ้โห หมื่นหกเลยเหรอ เฮ้ย คุณผู้ชม บวกรางวัลก้อนโตอีกแล้วอะ แล้วเรายังเหลือหมุนฟรีอีก สิบเอ็ด ครั้งนะ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ซื้อกันที่ เจ็ดพันห้าร้อย คือกำไรมาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้มุกจะขอซื้อ free spin แค่เกมนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามุกคิดว่าหลังจากนี้มันจะบวกมากบวกน้อยเท่าไหร่ก็มุกก็ไม่รู้แหละ แต่เท่านี้คือกำไรเยอะสำหรับมุกแล้ว มุก happy แล้วนะคุณผู้ชม เออ บวกอีก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย น่ะ คุณผู้ชมลองคิดดู โอ้โห สุดอะ คิวไปเลยจ้ะ มาตัวเคแถวสองทีเนี้ย เคมา เออ เป็นเค โอ้โห เยอะมาก คิว คิวต่อ สิบมา แถวสาม โอ้โห เสียดาย สิบไม่มา คุณผู้ชมตอนนี้เราดันมาคูณ ยี่สิบห้า แล้วนะ รางวัลก้อนโตไปเลยจ้า โอ้คุณผู้ชมมันมันแตกดีเกินเนาะ <laughs> เกินอ่ะเกินจนตกใจนะคุณผู้ชมบวกมาอีก สี่พันหกร้อย เป็นรางวัลเมกะ โอ้โหสุดมาก มันจะพูดคำอื่นไม่ได้แล้วไงคุณผู้ชมมาคิวมาแถวสาม โอ้โห ไม่มา แต่ก็เป็นรางวัลก้อนโตอยู่นะคุณผู้ชม แต่ถ้าคอมโบอีกสักทีหนึ่งเราจะดีใจมากไง ไปต่อจ้าตอนนี้ เหลืออีกแปดครั้ง เคมาเอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยทีนี้เลขสิบมาเลยแถวสาม โอ้โหสิบไม่มาเลยอะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วคุณผู้ชม คือรางวัลก้อนโตบ่อยมากรางวัลใหญ่บ่อยมากเนี่ยรางวัลเมกะ สี่พันกว่าไหม สี่พันแปดร้อยหกสิบ โอ้โหตอนนี้กำไรเราสามหมื่นแล้วนะ เหลืออีกเจ็ดครั้ง อ้าวเงียบนะอย่างเงียบนะ มาก่อน โอ้โหสิบค่ะแถวสาม อ้าวบวกอีกหนึ่ง free spin จ้ามาเลย เอา เฮ้ย ไม่เอา บวกก่อน อย่าเพิ่งไป สุดท้าย โอ้โหนิ่งมากเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะคุณผู้ชมถือว่าบวกไปเยอะมากๆเลยนะกับการซื้อ free spin ครั้งนี้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะตอนนี้กำไรเราคือบวกไป สามหมื่น ไม่ใช่สิ สองหมื่นห้าพัน แล้วคุณผู้ชมมุกคิดว่าเกมเนี้ยเอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตามไปร่วมสนุกกับเกมกิเลนกันได้เลยนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย